แฮมเบอร์เกอร์ แป้งสีแดง มันเป็นแฮมเบอร์เกอร์ที่มีแป้งสีแดง มันเก็บสะสมพลังหมอลำมานานหลายปี ซึ่งวิธีที่มันหนีจากคนกินก็คือ ตอนที่คนกำลังจะกิน มันได้ใช้พลังหมอลันที่มันเก็บสะสมมาจากตอนที่ทำแฮมเบอร์เกอร์ ซึ่งแฮมเบอร์เกอร์ตัวอื่นทำไม่มีแต่ทำไม่ได้นั้น มันทำให้แป้งกลายเป็นสีแดงทำให้สามารถทำให้คนไม่กิน ซึ่งมันมีพลังก็คือ ฉีดซอสมะเขือเทศเหมือนเจ้ามะซอสมะเขือเทศมะเขือเทศมะเขือเทศเลย แต่ว่า มันจะมีอีกท่าหนึ่งก็คือ การฉีดชีสด้วย ซึ่งจะร้ายแรงกว่านี้หน่อย ซึ่งทำให้ตัวเหนียว แล้วก็มันจะมีการแบบ แยกร่างแล้วก็ประกอบร่างได้ด้วย ไม่ใช่สิ สลายร่างแล้วก็ประกอบร่าง แล้วก็มีการแยกร่าง แล้วก็มีการทำให้ควบคุมดินฟ้าอากาศได้ด้วย โอ้แล้วมันยัง อยากจะไปสู้กับตัวเก่งๆ แต่มันก็ไม่มีโอกาสได้สู้เลย เพราะตัวเก่งๆกลัวมันแล้วไม่ได้เข้ามาหามันนั่นเอง